อีก2 นาทีก็จะ5 โมงแล้ว
คนบนมาแล้ว ไหนวันนี้ช่วงมากินอะไรเนี่ย
จะกินแซลมอน
ฮะ
แซลมอน
แซลมอนบ้าอะไรอ่ะร้านกาแฟ ปังๆด้วย
กูลืม
บอกอยากกินนะ
แซลมอน
นี่ โมโนริ หนังปลาแซลมอนกรอบรส original แน่ กูมีรสหนึ่ง ซอสไข่เค็ม อ่ะเอาไปกิน
ใหม่โมโนริ หนังปลาแซลมอนกรอบ รสซอสไข่เค็ม และรส original อร่อยสุดหยุดได้ไง
เฮ้ย
อะไร
อยากกินกุ้งว่ะ
บอกกูทำไมอะ
เปล่าบ่นเฉยๆตังก็ไม่มี เชียงใหม่กุ้งก็แพง
มันมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
20 บาท
เฮ้ย20 บาทเหรอ ซื้อกุ้งได้นะเว้ย ชื่ออะไรวะโม
มูจิเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
โมโม
โมโมอยู่วงทวาย
โมซาร์ท
โมซาร์ทดนตรี
หรือว่าจะเป็นโม
พอละพอละขายของเลยกัน นี่ไง โมโนริแก้มกุ้งทอดอบกรอบปรุงรส
ซื้อใหม่แล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บก่อนดิเฮ้ยมาเก็บก่อน
โมโนริ แก้มกุ้งทอดอบกรอบรสสาหร่ายทะเลย่าง และรสต้มยำกุ้งหม้อไฟ ลองยัง